สวัสดีครับ กลับมาพบกับหมอพิเชฐใน YouTube Channel หมอพิเชฐกับเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพการแพทย์การแพทย์แผนไทย แล้วก็เรื่องของสมุนไพร
ผมได้เล่ามาในหลายๆคลิปว่าถ้าเป็นพูดเรื่องธาตุมันก็เหมือนกับเป็นอวัยวะ ที่แสดงออกแสดงการทำหน้าที่เป็นตัวแทนที่ทำให้เราสามารถจับต้องหรือพอสัมผัสได้ง่ายโดยเฉพาะธาตุน้ำธาตุดินในขณะที่อีกสองธาตุอาจจะรับรู้ได้ยากต้องอาศัยลักษณะอาการเข้ามาประกอบถึงจะบอกมันว่าปกติหรือผิดปกติก็คือธาตุไฟกับธาตุลมการทำงานของธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมีกลไกการกำกับเรียกว่าตรีธาตุก็คือปิตตะกำกับธาตุไฟวาตะกำกับธาตุลมเสมหะกำกับธาตุน้ำก็ได้พูดให้ฟังว่าความผิดปกติของธาตุหรือตรีธาตุมันจะไปแบบไหน
การเรียนรู้ทางด้านการแพทย์ทางด้านสาธารณสุขทางด้านสุขภาพเนี่ยมันจะมีคำหรือความหมายที่อาจจะเชื่อมโยงได้ค่อนข้างเยอะถ้าเรามีความเข้าใจตรงนี้ก็จะสามารถที่จะทำงานร่วมกันในสหสาขาวิชาชีพได้ดีขึ้นเพราะเราจะสื่อสารกันเข้าใจซึ่งแพทย์แผนไทยก็จะมี จุดอ่อนตรงที่ศัพท์แสงทางด้านการแพทย์แผนไทยเป็นบาลีสันสกฤต ในขณะที่ศัพท์แสงทางด้านการแพทย์แผนปัจจุบันมันเป็นภาษาอังกฤษภาษาละตินก็อาจจะเกิดการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันแล้วก็ทำให้ไม่รู้จะอธิบายกันยังไงก็ไม่สามารถใช้ศักยภาพของวิชาชีพทางด้านการแพทย์แผนไทยได้อย่างเต็มที่เพราะคลิปนี้ผมจะพูดต่อจาก2คลิปที่แล้วพยาธิสรีรวิทยามันจะเป็นการอธิบายถึงขั้นตอนกระบวนการกลไกการเกิดความผิดปกติในการทำงานของอวัยวะของเนื้อเยื่อแล้วก็ของเซลล์เมื่อมันมีความผิดปกติเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าแล้วถ้าเกิดเป็น pathophysiology เนี่ยพยาธิสรีรวิทยามันก็เป็นการศึกษาการเปลี่ยนแปลงทางการทำหน้าที่หรือสรีระของร่างกายในขณะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา อีกคำหนึ่งที่ผมอยากจะพูดให้ฟังก็คือคำว่าพยาธิกำเนิด pathogenesis พยาธิกำเนิดหรือ pathogenesis เนี่ยเป็นการอธิบายขั้นตอนกระบวนการกลไกที่ทำให้เกิดโรคนะโดยเริ่มตั้งแต่สาเหตุไปจนถึงเริ่มต้นมันเข้าไปกระทำอะไรทำให้เกิดโรคเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงยังไงยังไงผิดปกติยังไงนะการดำเนินโรคไปเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้นเป็นกระบวนการของโรคแหละครับที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในร่างกายเริ่มตั้งแต่สัมผัสสาเหตุหรือเริ่มตั้งแต่เกิดสาเหตุไปจนถึง ระยะสุดท้ายซึ่งคนไข้อาจจะหายจากโรคหรือคนไข้อาจจะตายก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกว่าพยาธิกำเนิดหรือ pathogenesis คืออะไรก็เป็นกลไกการเกิดโรคนะกลไกการเกิดโรคไม่ว่าจะเป็นโรคเฉียบพลันโรคเรื้อรังหรือโรคที่เป็นให้หายโรคกลับซ้ำก็ตามนะครับนะซึ่งตรงนี้ มันก็จะบอกสาเหตุและกลไกการเกิดโรค คำนี้แหละครับมันสอดคล้องกับความหมายของคำว่าสมุฏฐานวินิจฉัยในทางการแพทย์แผนไทย สมุฏฐานก็คือสาเหตุที่แท้จริง วินิจฉัยก็คือการบอกสาเหตุที่แท้จริง แต่การจะบอกสาเหตุที่แท้จริงมันก็ต้องไปตามดูว่าเวลาตรวจออกมาแล้วเฮ้ยธาตุดินก็กำเริบไอ้ธาตุน้ำกำเริบเนี่ย ธาตุไฟหย่อนเนี่ยธาตุลมหย่อนอ้าวแล้วไอ้สี่อย่างที่ มันเกิดเนี่ย มันสัมพันธ์กันยังไง มันเริ่มที่ธาตุดินมันเริ่มที่ธาตุน้ำมันเริ่มธาตุลมธาตุไฟเริ่มที่ไหนที่นั่นเป็นสมุฏฐานเห็นไหมมันก็ต้องมีการศึกษาว่าความผิดปกติเป็นยังไงกลไกเป็นยังไงย้อนวกคิดไปคิดมาว่าสาเหตุจริงๆมันจะคืออะไรเพราะฉะนั้นคำว่าสมุฏฐานวินิจฉัยจึงมีความหมายคล้ายกับคำว่า พยาธิกำเนิดหรือ pathogenesis นั่นเอง ซึ่งอันนี้ครับ แพทย์แผนไทยให้ความสำคัญมากถือเป็นความสำคัญอันดับหนึ่งในกิจ4ประการของเวชกรรมไทยคือรู้จักที่ตั้งแรกเกิดของโรคก็คือบอกสมุฏฐานวินิจฉัยได้นี่คือความสำคัญนะครับนี่ก็เป็นคำที่3ที่ผมนำมาเล่าสู่กันฟังเพื่อจะให้เห็นภาพทั้งแผนไทยและแผนปัจจุบันนะการเข้าใจเรื่องราวทางด้านสุขภาพไม่มีผลเสียแล้วครับ นะยิ่งกว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามซะอีกนะครับอันนี้เพราะการดูแลตัวเองดีที่สุดนะครับนั้นเดี๋ยวนี้เราก็มีเรื่อง self-care การดูแลตัวเองหรือ self-help group กลุ่มช่วยเหลือกันนี่ถ้าเรายิ่งเข้าใจยิ่งรู้กระบวนการด้วยเราก็จะดูแลกันเองได้ดีขึ้นหรือดูแลตนเองได้ดีขึ้น อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า disease หรือที่แปลว่าเราแปลว่าโรคนะครับ จริงๆมันก็คือสภาพโรคมันก็คล้ายพยาธิสภาพอ่ะเพราะเมื่อไหร่ถ้ามีพยาธิสภาพมันก็มีโรคนะฮะมีพยาธิสภาพมันก็มีโรค แล้วเมื่อมันมีพยาธิสภาพมันมีโรค มันก็จะไม่สุขภาพแล้วมันจะไม่มี health หรือ healthy แล้วมันก็จะเริ่มมีทุกขภาพ ยกเว้นแต่ว่าเราแก้อาการที่ทำให้เขาทุกข์กายทุกข์ใจออกไปได้ นะเช่นคนไข้เป็นเบาหวานฉี่บ่อยมีแผลเรื้อรังนั้นมี กระทบต่อร่างกายเกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างนี้เกิดทุกขภาพนะเกิดทุกขภาพมีโรคมีพยาธิสภาพอยู่ แต่องค์การในโลกบอกว่า นิยามใหม่ของคำว่าสุขภาพเนี่ยไม่จำเป็นต้องไม่มีโรคนะ ไม่จำเป็นต้องไม่มีความพิการนะแต่เขาไม่ทุกข์ เขาก็มีสุขภาพได้ เพราะฉะนั้นพอคนไข้ได้รับการรักษาภาวะแทรกซ้อนได้รับยาคุมน้ำตาลในเลือดอะไรปุ๊บเขาทุกอย่างเขา ปกติผ่านทางการรักษา เขามีโรคเบาหวานก็จริง แต่เขามีสุขภาพได้ นะนี่มิติมุมมองในเรื่องของสุขภาพฉะนั้นการศึกษาเรียนรู้ทางด้านการแพทย์ทางด้านสาธารณสุขทางด้านสุขภาพเนี่ยมันจะมีคำหรือความหมายที่อาจจะเชื่อมโยงได้ค่อนข้างเยอะถ้าเรามีความเข้าใจตรงนี้ก็จะสามารถที่จะทำงานร่วมกันในสหสาขาวิชาชีพได้ดีขึ้นเพราะเราจะสื่อสารกันเข้าใจนะฮะซึ่งแพทย์แผนไทยก็จะมี จุดอ่อนตรงที่ศัพท์แสงทางด้านการแพทย์แผนไทยเป็นบาลีสันสกฤต ในขณะที่ศัพท์แสงทางด้านการแพทย์แผนปัจจุบันมันเป็นภาษา อังกฤษภาษาละตินอะไรเงี้ยนะมันก็อาจจะเลยทำให้เกิดการสื่อสารกันยากนิดหนึ่งก็อาจจะเกิดการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันแล้วก็ทำให้ไม่รู้จะอธิบายกันยังไงก็การทำงานเป็นสหสาขาวิชาชีพก็อาจจะเกิดการ ก็ไม่สามารถใช้ศักยภาพของ วิชาชีพทางด้านการแพทย์แผนไทยได้อย่างเต็มที่เพราะว่าคนอื่นไม่เข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับงั้นสิ่งนี้คือผมพยายามที่จะเอามาเพื่อจะให้เห็นภาพในฐานะที่ผมเป็นทั้งแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบัน แล้วก็เป็นแพทย์ที่เคยตรวจรักษาผู้ป่วยมา ไม่น้อยเลยนะครับเคยมีประสบการณ์รักษาผู้ป่วยไม่ได้เป็น ถ้าเป็นหมอไม่เคยตรวจรักษาผู้ป่วยเนี่ยผมว่าบางทีเราเข้าไม่ถึงความเจ็บไข้ได้ป่วยของเขาเหมือนกันฮะถ้าเราไม่เคยปวดหัวนะ เราก็ไม่รู้ว่าปวดหัวมันรุนแรงแค่ไหนถูกไหม คนที่เป็นไมเกรนจะอธิบายหรือรับรู้ความรู้สึกของคนไข้ที่เป็นไมเกรนได้ดีมากอันเนี้ยเพราะฉะนั้น นะถ้าตัวเราเป็นเองเราชัดสุดถ้าไม่ชัดสุดเราไปตรวจรักษาคนไข้แล้วรับรู้ความรู้สึกของเขามันก็จะ พอจะเห็นภาพได้ง่ายว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยมันเกิดอย่างนั้นเกิดอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสุขภาพก็คือ health ในความหมายเดิม คือไม่มีโรคไม่มีความพิการแต่ในความหมายที่องค์การอนามัยโลกปรับเปลี่ยนเนี่ย สุขภาพก็คือไม่มีความทุกข์ ไม่มีความทุกข์ ไม่มีความทุกข์ ไม่มีความเจ็บป่วย ความเจ็บป่วยคืออาการที่ทำให้เกิดทุกข์แม้จะมีโรคแล้วก็เลยมีคำว่าเวลาดูคนไข้นะให้ดูคนทั้งคนเห็นคนก่อนเห็นไข้ คำว่าดูคนทั้งคนให้ดูถึงเขามีโรคไหมคือพยาธิสภาพไหม บางคนมีพยาธิสภาพมีโรคมีความผิดปกติจริงแล้วก็ทำให้เกิดความเจ็บป่วยมีอาการของโรคขึ้นมา ทำให้เกิดความทุกข์นะเกิด suffering นะก็มี disease มี illness มี suffering ครบถ้วนเลย แต่ในคนไข้หลายคน หมอตรวจเท่าไหร่ก็แล้วตรวจเท่าไหร่ก็แล้วหาพยาธิสภาพไม่ได้ ไม่ได้มีพยาธิสภาพเหมือนจริงๆก็ไม่มีโรคอ่ะ แต่เขาป่วยอ่ะเขาใจสั่นเขาใจไม่ดีเขาดูได้ยินเสียงวิ่งวิ่งวิ่งในหูทั้งที่ตรวจอะไรก็ปกติหมดเขารู้สึกเหมือนเขาเหนื่อยๆเหมือนเขาหายใจไม่เต็มอิ่มเหล่านี้ครับตรวจอะไรก็ปกติหมด เราก็บอกเขาไม่มีโรคแต่เขามีความเจ็บป่วย ไม่มี disease แต่มี illness เมื่อไหร่ถ้ามี illness ก็คือมีความเจ็บป่วยก็คือมีอาการไม่สบายกันมันจะทำให้เกิดทุกขภาพหรือเกิด suffering ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็คือหน้าที่ที่แพทย์จะต้องเข้าไปดูแลแล้วก็ทำให้คนไข้เขาถ้าทำให้ไม่มี disease ได้ก็ดีที่สุดแต่ถ้า disease นั้นมันเป็นโรคเรื้อรังแก้ไขไม่หายต้องทำให้ disease นั้นไม่มีความเจ็บป่วย เพราะไม่มีความเจ็บป่วยดูไม่ออกเลยว่าโหคนนี้เขาเป็นเบาหวานคนนี้เขาเป็นความดันคนนี้เขาเป็นเกาต์เขาทำนู่นทำนี่ทำกิจกรรมได้เหมือนปกติเพียงแต่เขากินยาเท่านั้นเอง ถ้าเป็นอย่างนี้ แสดงว่าเขามี disease แต่เขาไม่มี illness เขาก็มีสุขภาวะ แต่ถ้าเขามี disease มี illness เขาก็มีทุกขภาวะ คือ suffering แต่เขาไม่มี disease เขามี illness มีความเจ็บป่วยเขาไม่มีโรคเขามีความเจ็บป่วยเขาก็มีทุกขภาวะเหมือนกันอันนี้คือความเข้าใจนั้นการเข้าใจคนไข้ตรงนี้ครับนะก็จะนำไปสู่การดูแลผู้ป่วยได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนละเอียดละออนึกถึงใจเขาใจเรา หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะได้ประโยชน์จากการพยายามเชื่อมโยงความอธิบายเรื่องของสุขภาพความเจ็บไข้ได้ป่วยทางแผนไทยบ้างทางแผนปัจจุบันเพื่อให้เราสามารถที่จะเข้าใจในบางสิ่งบางอย่างที่จะนำไปสู่การดูแลสุขภาพของตัวเองได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ